วันนี้พวกเราอยู่ในงาน Meet and
Tootsies มีความ
อรรถรส
ซ้อมกันมาเท่านี้แหละค่ะ ก็สนุกมากเนาะบรรยากาศใช่ไหมปอ
ใช่แต่ว่าจะเป็นยังไงก็อยากให้รอติดตามชมอ่ะไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงล่องไป
ตลอดทั้งแปดตอนที่ผ่านมา เพชรกรอกตาบนทุกตอนใช่ใช่ไหม ตอบค่ะตอบค่ะ พี่ค่ะ
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ ไม่มัวมืดมนในปลอกของเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ดีๆอ่ะ
สนุกมากแต่แบบไม่อยากให้จบเลย แล้วก็พี่กัตน่ารักมากเลย
ในวันนี้ก็กิจกรรมเลอค่ามากเลยแหละค่ะโยนโบลิ่งสนุกมากเลย <laughs> หลังทอดตลอดงานเลย
ขอบคุณที่ทำ ซีรีส์ออกมาให้เราดูแล้วก็ทำให้มีกิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะ
อยากจะให้ มีซีซั่นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ด้วยนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตาม Diary Tootsies The Series แล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมสนุกทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมทำให้พวกเราได้เจอกันด้วย
ใครไม่ได้ก็สมน้ำหน้านะคะ
เออใจเย็นพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันยัง
ให้รอติดตาม
เยอะมากกิจกรรม
ใช่แล้วยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้ให้ติดตามที่ไหนครับพี่เต๋อ
เราไงอะไรอ่ะ
ไดอารี่ตุ๊ดซี่ไง ก็ถืออยู่ไง
ตามกันด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันอีกนะครับบ๊ายบาย
อรรถรสมา